สวัสดีครับท่านผู้ชมไปกันต่อกับเซียนหลิม อ้าวลมพัด วันนี้นำเสนออีกหนึ่งสูตรเด้อท่านผู้ชม หลักสิบล่างอีกหนึ่งสูตรเด้อ เริ่มตั้งแต่ต้นปีมาเด้อท่านผู้ชม สาเหตุที่นำเสนอเดี๋ยวเซียนหลิมจะ พาดูว่าทำไมต้องนำเสนอเนาะไปเทียบกับชุด ปักหลักสิบล่างที่เซียนหลิมนำเสนอที่เข้าดีตลอดนะ เทียบเพื่ออะไรเดี๋ยวมาดูกัน มาดูวิธีทำก่อนเด้อท่านผู้ชม หน่วยล่างเนี่ยคูณเจ็ดเด้อ ตัวนี้ หลักพันหลักสิบบวกกันแล้วก็ บวกด้วยหน่วยล่างคูณเจ็ดบวกด้วย สามตัวหน้าครั้งที่สอง หน่วยเด้อท่านผู้ชม แล้วบวกห้าคงที่ คงที่ ก็จะได้เท่ากับ x บวกหนึ่ง โอเค ไปกันต่อไปกันต่อท่านผู้ชม ไปกันต่อมาดูวิธีคิดท่านผู้ชม ห้า บวกสี่ บวกเก้าคูณเจ็ด เก้า เจ็ด หกสิบสามได้สาม บวกด้วยแปด บวกห้าคงที่ ได้เท่ากับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็น สิบสอง สองบวกแปดเป็น สิบ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ได้ห้า เดินหน้าไปอีกหนึ่งก็คือหก หลักสิบล่างเลยท่านผู้ชมนี่ ผลที่ออกก็คือ เข้าวินอยู่ที่หก เข้าวินอยู่ที่หกนี่ ไปกันต่อไปกันต่องวดถัดมา ห้า บวกเจ็ด บวกด้วย หนึ่งคูณเจ็ด คูณเจ็ด ก็จะได้เท่ากับเจ็ด บวกด้วยหน่วยใช้ ก็คือหนึ่งบวกห้าอีกครั้งหนึ่ง ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้เท่ากับห้า เดินหน้าไปอีกหนึ่งก็คือหก งวดนี้หลุดเด้อท่านผู้ชม งวดนี้หลุด ตั้งแต่ต้นปีไล่ตั้งแต่ต้นปีมา มีหลุดงวดนี้งวดหนึ่งงวดเดียว หลุด ไปบน ไปสิบบน ก็คือหลุด ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อท่านผู้ชม เจ็ดบวกหก เก้าเจ็ดหกสิบสาม บวกกับสาม บวกห้า ได้เท่ากับ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสี่ ได้สี่ กับห้า ก็มาดูเด้อท่านผู้ชมนี่ งวดถัดมาก็เข้าวินอยู่ที่สี่หลัก สิบล่างเด้อ เห็นบ่ ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อท่านผู้ชม หนึ่ง บวกเก้า บวกด้วยสามคูณเจ็ดก็ได้สามเจ็ดก็ยี่สิบเอ็ดก็คือหนึ่ง บวกด้วยศูนย์บวกด้วยห้าคงที่ หนึ่งบวกเก้าก็เป็นสิบ ศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งบวกอีกห้าก็คือหก ได้หก กับเจ็ด ก็มาเข้าวินอยู่ที่เจ็ด หลักสิบเด้อนี่เห็นบ่มาหลักสิบ ไปกันต่อไปกันต่อท่านผู้ชม สามบวกศูนย์ เก้าเจ็ดหกสิบสามบวกอีกสาม บวกห้า บวกห้าคงที่ ได้เท่ากับสามบวกสามเป็นหก หกบวกห้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกอีกห้าเป็นหก ได้หก กับเจ็ด ก็มาเข้าวินอยู่ที่เจ็ดสิบล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่เห็นบ่เจ็ด งวดถัดมางวดถัดมา เจ็ดบวก สอง แปดเจ็ดห้าสิบหกได้หก บวกอีกเก้า เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้าบวกเก้าเป็นสี่สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า ได้เก้า กับศูนย์ หลักสิบก็มาเข้าวินอยู่ที่เก้าด้วยท่านผู้ชมเห็นไหม เก้า เนี่ย งวดปัจจุบัน แล้วมาดูงวดที่สิมานี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ สาม บวกแปด บวกศูนย์คูณเจ็ดก็จะได้ศูนย์ บวกด้วยเก้า บวกห้าคงที่ สามบวกแปดเป็นสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกอีกห้าก็ได้จะได้ห้าเดินหน้าไปอีกครั้งก็เป็นหก งวดปัจจุบัน งวดของวันที่ สิบ หก ศูนย์สี่ หก เจ็ด ได้ห้าหกท่านผู้ชม เอาห้ากับหก อีกสูตรเด้อท่านผู้ชม อีกสูตรอีกสูตร หลักสิบล่าง จากต้นปีมาเพิ่งหลุดครั้งเดียวเด้อไปหลักสิบบน งวดนี้งวดเดียวเท่านั้น ส่วนอีกสูตรที่เซียนหลิมนำเสนอทุกคลิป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  ก็คือสูตรนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมเซียนหลิมนำสูตรนี้มา เด้อท่านผู้ชม สาเหตุที่ทำไมสูตรนี้ก็ยังไม่หลุด แล้วนำสูตรนี้มาเพื่ออะไรอามาดูกัน เริ่มจากชุดที่คำนวณชุดงวดนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะนี่เห็นไหม ห้าสี่สี่นี่ ห้าสี่สี่คำนวณได้สามห้าหก ปักหลักสิบล่างเด้ออีกชุดหนึ่งอ่ะ ตัวนี้ได้ห้ากับหก ชนกันอยู่ที่ห้ากับหก แล้วหวยมาออก หกหนึ่ง ก็คือ ชุดที่ชนกันมันมาเด้อท่านผู้ชมเห็นปะเนี่ย งวดถัดมางวดถัดมา ชุดนี้คำนวณได้เจ็ดเก้าศูนย์ ส่วนชุดนี้ได้ห้ากับหกเห็นไหมไม่ชนกัน เป็นชุดนี้หลุด ขึ้นมาหลักสิบบนเฉยเลยงวดนี้ ยังเดินดีต่อไป มาดูงวดถัดมาเด้อท่านผู้ชม ชุดนี้คำนวณได้สี่กับห้า ชุดนี้ได้หนึ่งสามสี่ มาชนกันอยู่ที่สี่เด้อท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ สี่เนี่ย ชนกันปุ๊บ งวดถัดมาก็ออกสี่สามหลักสิบ ถ้าชนก็เปอร์เซ็นต์มาก็คือสูง อ่ะไปกันต่อ งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดเก้าศูนย์ ชุดนี้คำนวณได้หกกับเจ็ด ก็มาชนอยู่ที่เจ็ด เห็นว่าท่านผู้ชม เนี่ยชนกันอยู่ที่เจ็ด ก็เข้าวินอยู่ที่เจ็ด มาเจ็ดเก้า แล้วงวดถัดมาคำนวณได้หกกับเจ็ด ชุดของตัวนี้นี่มันเป็นชุดที่เซียนหลิมนำเสนอตั้งแต่งวดที่สามสิบสี่เนาะหลังจากนั้นมามันจะได้สะ มันจะได้ตัวเดิมอยู่ซ้ำกันอยู่สามครั้ง สูตรนี้ ถ้าใครดูเซียนหลิมก็คงจะเห็นอยู่เนาะ ก็คือสูตรนี้ก็ยังได้เจ็ดเก้าศูนย์อยู่ สูตรนี้มาได้หกกับเจ็ด ก็มาชนอยู่ที่เจ็ดเหมือนเดิม หวยก็มาออกอยู่ที่เจ็ดแปดเนาะ ชุดที่ชนกันก็คือมาเนาะ แล้วก็งวดงวดที่เพิ่งจะออกไปนี่คำนวณได้เก้ากับศูนย์เนาะท่านผู้ชมเนาะเก้ากับศูนย์ศูนย์นี้นะ อีกสูตรที่เซียนหลิมนำเสนอนี่เห็นปะ ชุดนี้ก็ยังได้เจ็ดเก้าศูนย์อยู่เหมือนเดิม มาชนกันสองตัวเลยเนี่ย ก็มาชนสองตัวก็มาสองตัวท่านผู้ชมเห็นปะ เก้าศูนย์เข้าวินเต็มๆเลย งวดนี้งวดนี้สูตรนี้ได้ห้ากับหกสูตรนี้ได้ห้าหก เนี่ย มาดูกันท่านผู้ชม สาเหตุที่เซียนหลิมนำเสนอเนาะ เนี่ย ก็ยังมาชนที่ห้ากับหก เนี่ย ห้ากับหก เดี๋ยวงวดนี้เซียนหลิมจะจับคู่เอาชุดนี้มา ชุดห้าชุดชุดที่ชนกันเนี่ยมาจับคู่แล้วกันนอกกับหลักหน่วย ที่หลายคนถามถึง งวดที่แล้วมาก็เข้าอยู่หลักหน่วย เดี๋ยว คลิปต่อไป หลักหน่วยมาจับคู่ไปเลยเนี่ย หลักสิบชนกันเด้อท่านผู้ชมเน้นย้ำชนกันที่ห้ากับหก งวดที่แล้วชนอยู่ที่เก้ากับศูนย์มาเก้าศูนย์งวดนี้สิเป็นจังใด จะมาเหมือนเดิมไหม หรือยังไง ไม่มีใครรู้ หลังหวยออกรู้กันทุกคนฮะ คลิปนี้ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไม่ว่ากันไม่ว่ากันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ